สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงน้ำพุ รายการโทรทัศน์
รายการทีวี
จิ๋วแต่แจ๋ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอ้
มีตายายสองคนยากจนมาก และภายในอีกวัน ตาไปตกปลาอยู่ที่ริมน้ำ
ไปตัดปะ
ตาก็ตกปลาได้ตัวหนึ่ง มันเป็นลูกปลาที่น่าสงสารมาก และลูกปลาก็ขอร้องให้ตาปล่อยมันไป
ก็คือเอา footage ที่เราถ่ายมาได้ไปลงไว้ในโฟลเดอร์ footage
และตาก็พูดว่า
อันนี้เราก็มาเปิดโปรแกรม
ทำไมถึงข้าต้องปล่อยเจ้าไป ลูกปลา
VR เนี่ย
ก็บอกว่า
ใช่ครับ Premiere Pro ครับ
ถ้าตาปล่อยข้าไป ตาอยากจะได้อะไร ตาก็จะได้ที่ต้องการ และทันใดนั้น
เล่นแล้วเหรอ
ตาก็ปล่อยลูกปลาไป
ขับแล้วเหรอ
และตา ก็กลับมาเล่าให้ยายฟัง ยายก็บอกว่า ให้ไปบอกปลาตัวนั้นว่า ข้าอยากเป็นเศรษฐี ตาก็ทำตามคำสั่งของยาย วันรุ่งขึ้น ตาไปที่ริมน้ำ
อ๋อ
ตาก็เห็น
อ๋อ นี่ครับพอเปิดมา
ลูกปลา ลูกปลาก็ออกมาหาตา
มันจะมีหน้าต่างแบบนี้ให้ดู
และตาก็อธิบายเรื่องราว
เราก็เลือก ใช่ครับอันนี้คือเราจะเริ่มทำงานอันใหม่ใช่ไหมครับเราก็ต้อง new project นะครับ
อย่าง เจ้า จงกลับบ้านไปเถอะ พอตากลับบ้าน ไป ตาก็เห็นยายเป็นเศรษฐี และยายก็บอกกับตาว่า
อันนี้คือเราจะตั้งค่า
ให้ไปบอกลูกปลาตัวนั้นว่าข้าอยากเป็นพระเจ้า ตาก็ทำตาม
ต้องตั้งตรงนี้
ที่ยายบอก และวันรุ่งขึ้น
ใช่ครับ นี่ location เนี่ย
ตาก็ไปเรียกลูกปลา ลูกปลาก็ออกมาหาตา
ก็คือเนี่ยที่เราไปสร้าง
และตาก็บอกกับตาว่า
โฟลเดอร์ไว้ ที่เป็นโปรเจกต์
ข้าอยากเป็นพระเจ้าที่ใหญ่ที่สุด
อยู่เพราะจะเป็นตัวเก็บ
ลูกปลาก็บอกว่า เจ้าจงกลับบ้านไปเถอะ
โปรเจกต์อะครับคือจะเป็นตัวแบบว่าบันทึกการทำงานทั้งหมดของเราอะเผื่อบางทีมีปัญหาอะไรแบบว่าเราได้เข้าไปรื้อมาดูได้
ตาก็กลับบ้าน ไป ตาก็เห็นบ้านของตาหายไปและกลายเป็นคนจนเหมือนเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อุ๊ยอะไรอะ โอ้ยแตกอยู่ แตกเลยเหรอ
อย่าโลภมาก
เฮ้ยใจเย็นอ๋อแค่ที่ชาร์จแบต
ขอบคุณค่ะ